นึกถึงพนักงานแบบพวกเรานะคะ คุณนายจะกินด้วยกันไหมคะ
นี่นางยามแกกล้าดีไงมาท้าทายฉัน
โด่งอ่ะเขาอยากได้เขาก็พูดอย่างนี้หมดแหละ แล้วก่อนหน้าเธอนะเขาก็พูดประโยคนี้มาไม่รู้กี่คนแล้ว
เชิญครับ
ขออนุญาตนะคะคุณเจมส์
อ่ะครับผม
เอ่อพอดีว่าอายเอาเอกสารมาให้เซ็นนะคะ
อ่ะได้ครับ โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
เออเดี๋ยวตอนเที่ยงอายจะออกไปทานข้าวข้างนอกคุณเจมส์จะทานอะไรไหมคะ
งั้นผมเอาเป็น
คุณเจมส์คะ อ๋อ ขอโทษค่ะ
นี่ยาม แกเนี่ยไม่มีมารยาทเลยไง ถึงเข้าห้องคนอื่นไม่เคาะประตูเนี่ย
เออ ฉันขอโทษค่ะ
เออคุณนายครับไม่เป็นไรครับ คุณม่อนครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
เอ่อ พอดีมีคนมาขอพบอะค่ะ ชื่อคุณทองอิน
อืมงั้นเดี๋ยวพาเขาไปที่ห้องรับรองได้เลยครับ
ได้ค่ะ
เออคุณอายครับงั้นเอาเป็นกะเพราทะเลแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ นี่นางยาม แกนั่งกินข้าวในเวลางานได้ไงฮะ
แต่ว่านี่มันเป็นเวลาพักของฉันนะคะคุณนาย
เอ๊ะ นี่มันกะเพราทะเลที่คุณเจมส์สั่งนี่ แกเอาข้าวคุณเจมส์มากินได้ไงฮะ
ก็คุณเจมส์เขาเป็นเจ้านายที่ใจดีแล้วก็มีน้ำใจ ซื้อข้าวมาให้ยามแบบฉัน
<laughs> นี่ ฉันว่าคุณเจมส์เนี่ยเขากินเหลือมากกว่าก็เลยสงสารยามอย่างแกอ่ะก็เลยให้แกกินต่อไง
ถึงมันจะเป็นของเหลือ แต่คุณเจมส์เขาก็ใจดี นึกถึงพนักงานแบบพวกเรานะคะ คุณนายจะกินด้วยกันไหมคะ
นี่นางยามแกกล้าดีไงมาท้าทายฉัน ระวังตัวไว้เถอะ ระวังจะไม่มีงานทำ
ไม่กินด้วยกันเหรอ อร่อยนะ กินเองก็ได้ เอาเอาคุณเจมส์
ครับ
มาทำงานแต่เช้าเลยนะคะเนี่ย
อ๋อครับพอดีว่าจะมาเคลียร์งานนะครับแล้วนี่คุณม่อนจะไปไหนล่ะครับ
พอดีจะไปเข้าห้องน้ำอะค่ะ
อ๋อจริงๆเข้าฝั่งนู้นก็ได้นะครับ
<laughs> เข้าฝั่งนี้สะดวกกว่าค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
นี่นางยามเอาอีกแล้วนะ
อะไรคะคุณอายมาจับแขนฉันทำไมเนี่ยปล่อย
นี่ อย่าทำเป็นใส่ซื่อหน่อยเลย ที่แท้แกก็มาอ่อยผู้จัดการ หวังสูงอยากจะเลื่อนตำแหน่งใช่ไหมล่ะ
เออคุณอายคะฉันว่าคุณอายเอาเวลาที่มาจ้องจับผิดฉันเนี่ยไปทำอย่างอื่นที่มันมีประโยชน์กว่านี้ไหมคะ
นี่นางบ้า
ท่านประธานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาครบกันแล้วนะ
วันนี้ท่านประธานเนี่ยหล่อจังเลยนะคะ ปกติเนี่ยไม่เคยเห็นท่านประธานแต่งตัวเต็มขนาดนี้เลยค่ะ
ผมจะแต่งในเนื่องโอกาสที่สำคัญเท่านั้นแหละครับ
วันนี้มีเรื่องสำคัญงั้นเหรอคะ นี่นางยาม แกเข้ามาได้ไงเนะฮะ นี่มันห้องประชุมนะออกไปเลยนะ
เออคุณอายครับนี่คือคุณม่อนครับน้องสาวท่านประธานครับ
น้องสาว
ครับ
น้องสาวแล้วไปเป็นยามทำไมคะ
โอ้สวัสดีครับ ครับ เดี๋ยวผมจะจัดส่งออเดอร์ให้นะครับ โอเคครับได้ครับ เท่านี้แหละครับ ครับสวัสดีครับ
เอ่อท่านประธานสวัสดีครับ
อ้าวมาพอดีเลยนั่งก่อนสิ
ครับ ท่านประธานเรียกผมมาถึงนี่นี่มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
มีสิ ม่อน ม่อนมานี่หน่อย
ว่าไงคะพี่
นี่ผู้จัดการเจมส์เป็นผู้จัดการของพี่ ส่วนนี้ครับม่อนน้องสาวของผมเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกครับ
สวัสดีค่ะคุณเจมส์
สวัสดีครับ
คือว่าผมจะให้น้องสาวของผมเข้าไปเรียนรู้งานในบริษัท เพราะว่าน้องสาวของผมเนี่ย ต้องสานต่อจากผม ฝากคุณเจมส์ดูแลด้วยนะครับ
ได้ครับ
อะไรคะ จะให้ม่อนเข้าไปเรียนเรื่องเอกสารเลยเหรอ ม่อนไม่พร้อมอ่ะ ม่อนขอเริ่มจากสูตรเลยแล้วกัน
เริ่มจากศูนย์ แล้วแกจะเริ่มยังไงล่ะ
ก็ ก็เป็นยามไง
เอ่อทำไมเริ่มจากศูนย์ของคุณม่อนนี่ถึงเป็นยามล่ะครับ
ก็เวลาใครจะเข้าบริษัทก็ต้องเจอยามคนแรก ก็จะได้เจอทุกคนในบริษัท แล้วก็ได้รู้จักไปในตัวด้วย แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นแม่บ้านหรือว่าประชาสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ย ดีกว่า
อืมแกนี่มันหาเรื่องใส่ตัวจริงๆเลย คุณเจมส์ครับ
ครับ
ผมฝากคุณดูแลน้องสาวผมด้วยนะครับ
ได้ครับ
เออ ฉันขอโทษนะคะยาม อุ้ย คุณม่อน ที่ ทำกิริยาไม่ดีใส่ตั้งหลายครั้งอะค่ะ
ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคุณถึงหัวเราะกับอาชีพที่เรียกว่ายาม เหมือนมันเป็นตัวตลกของคนบางพวก ที่โดนดูถูกบ้าง โดนล้อบ้าง โดนเหยียดหยามบ้าง ทั้งที่มันก็เป็นงานสุจริตนะคะ
ม่อนรายงานให้ผมฟังหมดแล้วครับ คุณอายมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ คุณเจมส์ครับ
ครับ
คุณจะจัดการเรื่องนี้ได้ไหม
ได้ครับ เอ่อคุณอายครับ คุณไม่ใช่พนักงานของบริษัทเราอีกต่อไปครับ ผมไล่คุณออก
เออคุณเจมส์ คุณไม่ให้โอกาสฉันหน่อยเหรอคะ
โอกาสมีไว้สำหรับคนที่อยากปรับปรุงตัวค่ะ แต่สำหรับคุณอายเนี่ย มันเกินกว่าที่จะปรับปรุงตัวแล้วนะคะ
จ๊ะเอ๋ สวัสดีจ้ะสองสาวแหมแหม มาแต่เช้าจังเลยนะจ๊ะ เอ๊ะหรือว่าจะกลัวไม่ได้โบนัสกัน
แหม ฉันสองคนก็มาแบบนี้ปกติอยู่แล้วปะ
เออนี่โบ นี่จ้ะ บีซื้อขนมมาฝาก พอดีเมื่อวานไปเที่ยวมา เห็นดูมันน่ากินดีอ่ะ ก็เลยซื้อมาฝากโบจ้ะ
ถ้าน่ากินทำไมไม่เก็บไว้กินเองล่ะ
โบ แกก็ไปหยอกบีมันแรงเกินไป ดูสีหน้ามันเสียหมดแล้วน่ะ
เออ ฉันยังไม่อยากกินอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเก็บไว้เอง
นี่ โบอย่าลืมกินนะ นี่ตั้งใจซื้อมาฝากเลย <laughs> อืมงั้นเดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
โบ ฉันถามแกจริงๆนะ บีมันก็จีบกันมาตั้งนานแล้วเนี่ย แกไม่คิดจะสงสารมันบ้างเลยหรือไง
ฉันไม่ชอบ ถ้าแกสงสาร แกก็เอาไว้เองสิ
บ้า ไอ้บีอ่ะ มันชอบแกมันไม่ได้ชอบฉันสักหน่อย อีกอย่างอ่ะ ไอ้บีมันก็เป็นทั้งผู้จัดการการเงินนะ เงินเดือนอ่ะ มันก็เยอะอยู่นะเว้ย
สำหรับฉัน แค่นี้มันยังไม่พอหรอกแก อย่างฉันนะ ต้องเจ้าของบริษัท
เก็บไว้กินเอง
เจ้านายคะ เอกสารที่ต้องเซ็นค่ะ
ต่อไปเนี่ย คุณไม่ต้องเรียกผมว่าเจ้านายหรอกนะ มันดูห่างเหินยังไงไม่รู้อะ ต่อไปคุณเรียกผมโด่งก็พอละ
ได้ค่ะ เจ้านายเออคุณโด่ง
ว่าแต่ว่าบ่ายเนี้ย คุณออกไปประชุมลูกค้ากับผมนะ แล้วช่วงเย็นๆน่ะ ผมจะพาคุณไปทานข้าว
อ๋อ ได้ค่ะ เจ้าคุณโด่ง
งั้นโอเคนะครับเดี๋ยวบ่ายเจอกัน
ได้ค่ะ
ครับผม
แกเป็นอะไรของแกวะโบ
ก็บ่ายเนี้ย คุณโด่งเขานัดฉันไปคุยงานกับลูกค้า แล้วก็ไปกินข้าวต่อนะ
แกคิดดีแล้วเหรอวะโบ
คิดดีแล้วสิ ระดับเจ้าของบริษัทเลยนะแก จะมีสักกี่คนที่มีโอกาสอย่างฉัน
แต่คุณโด่งเขา
ค่ะ ได้ค่ะ ฉันกำลังไปค่ะ ค่ะ ฉันไปก่อนนะแก
อ้าว
เฮ้ยแนท นี่ โบเขารีบไปไหนวะ
อ่ามันก็รีบไปกินข้าวเอ้ย ไปคุยงานกับลูกค้าแล้วก็ไปกินข้าวคุณโด่ง
เฮ้ยแล้วนี่โบเขารู้เรื่องปะวะว่าคุณโด่งเขามีเมียแล้ว
แกก็รู้ว่าโบอ่ะมันดื้อจะตายมันฟังฉันที่ไหนเรา
อืม
เออ พอดีว่าโบมันรีบไปอ่ะมันเลยยังไม่ได้กิน
นี่ ถ้าแกอยากกินแกก็กินได้เลยนะ ฉันรู้ว่าโบเขาอะไม่อยากกินหรอก หรือถ้าแกไม่อยากกินอีกคนอ่ะ แกก็ทิ้งไปเลย
เดี๋ยว เธอสองคนคนไหนชื่อโบ
ฉันเองค่ะคุณนาย
ดีแล้ว นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเธอไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทนี้แล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นคะคุณนาย
เธอไม่ต้องแกล้งทำเป็นใส่ซื่อแกล้งทำเป็นไม่รู้หรอก ฉันรู้พฤติกรรมเธอหมดแล้ว เธออะเล่นชู้กระโด่งสามีฉัน
เอา มีอะไรละคุณ เอาก็บอกว่าผมจะบอกเอง
ไหนๆฉันก็เข้ามาแล้วก็เลยพูดให้มันจบๆไป คนอย่างคุณน่ะมักมากกินไม่เลือก ฉันน่ะต้องคอยตามแก้ตลอดเวลา
นี่มันอะไรกันคะคุณโด่งไหนคุณบอกว่าคุณรักฉัน คุณจะเลือกฉันไง
<laughs> เธอคิดว่า โด่งเขาจะเลือกเธอเหรอ <laughs> โด่งอ่ะเขาอยากได้เขาก็พูดอย่างนี้หมดแหละ แล้วก่อนหน้าเธอนะเขาก็พูดประโยคนี้มาไม่รู้กี่คนแล้ว เขาคงไม่โง่ทิ้งความสุขสบาย ไปอยู่กับพนักงานกระจอกอย่างเธอหรอก
จริงเหรอคะคุณโด่ง
เอา ก็เธอเป็นคนให้ท่าฉันไม่ใช่เหรอ ฉันน่ะเป็นผู้ชาย ฉันก็เอาสิ
ไอ้ชั่วไอ้เลวทำไมแกพูดแบบนี้
หยุดพูดหยาบคายที่บริษัทฉันได้แล้ว และนี่ เป็นเช็คเงินสดก้อนหนึ่ง ถือว่าเป็นค่าชดเชย ให้ไปทำมาหากิน เธอจะเอาไม่เอา ก็แล้วแต่เธอ ไปโดง
ก่อนที่เราจะออกไปทำงานนอกบ้าน ใหม่มีความลับจะบอกค่ะ นี่เลยค่ะ ความลับของใหม่ cushion ซามิเน่ปกปิดได้ทั้งวัน สนใจสั่งซื้อ ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ